สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องการหารนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกันเนี่ย เรามาดูก่อนนะคะ เขาบอกว่าการหารยาวและการหารสั้น เป็นการตั้งหารโดยนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลักนะคะ เริ่มหารจากทางหลักทางซ้ายมือก่อน แล้วจึงหารในหลักถัดไปทางขวามือ การหารสั้นจะเหมาะสำหรับตัวหารที่มีหลักเดียวนะคะ อ่ะเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ การหารที่ตัวตั้งมีสามหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลักนะคะอ่ะตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของการหารลงตัวกันก่อนนะ โจทย์เขาให้มาว่า ห้าร้อยสี่สิบห้า หาร ห้า เท่ากับช่องว่าง มีสองวิธีที่ให้เราทำก็คือการหารสั้นและการหารยาวนะคะอ่านักเรียนลองดูนะคะลูก อันนี้คือเครื่องหมายอะไรคะเนี่ยตรงนี้ อันนี้คือเครื่องหมายของเครื่องหมายหารยาวนะ ข้างในให้ใส่ตัวอะไรคะ อ่าถูกต้องให้ใส่ตัวตั้ง ข้างนอกให้ใส่ตัวหารอ่าหารตัวแรก เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าเวลาหารตัวแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากหลักทางซ้ายมือก่อนก็คือจะเป็นห้าหารห้าอ่ะห้าหารห้า ห้าคูณอะไรแล้วได้เท่ากับห้าคะลูก ห้าคูณหนึ่ง เท่ากับห้าใส่หนึ่งด้านบนก็คือใส่ตัวที่เขาคูณด้วยห้าคูณหนึ่งนะ และใส่ผลคูณด้านล่าง ดังนั้นห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้าใส่ตรงนี้ เอาสองอันนี้มาทำอะไรกันลงมาลบกันเหลือศูนย์และดึงสี่ลงมา คราวนี้ห้าคูณอะไรได้เท่ากับสี่มีไหม ไม่มีเลย ถูกไหมห้าคูณหนึ่งก็ได้ตั้งห้าแล้ว ดังนั้นห้าคูณอะไรเท่ากับสี่ไม่มีให้ใส่เลขศูนย์ สี่ตรงนี้ก็ใส่ศูนย์เหมือนกันสี่ลบศูนย์เหลือสี่ เนาะแล้วก็ดึงอะไรลงมาตัวสุดท้าย ดึงห้าลงมาเพราะสี่ตรงเนี้ยลบกันเหลือสี่ดึงห้าลงมาเนาะคราวนี้ห้าอะไรได้สี่สิบห้าคะลูก ห้า เก้า สี่สิบห้าถูกต้องค่ะอ่าดังนั้นสี่สิบห้าลบสี่สิบห้าเหลือศูนย์ดังนั้นคำตอบจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้า อ่ะมาสู่สไลด์ถัดมานะคะ เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการหาร ยาวไปแล้ว ต่อมาเป็นการหารสั้นบ้างอ่ะหารสั้นเหมือนเดิมเลย แต่อันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรแทนคะลูก หารสั้นเนาะ หารสั้นเริ่มเหมือนกันก็คือจะหารตัวหลักทางซ้ายมือก่อนเนาะ อ่ะห้าหารห้า ห้าคูณอะไรได้ห้าคะลูก ห้าหนึ่งห้า แสดงว่าข้างตรงนี้ใส่เลขอะไรคะ ใส่เลขหนึ่งนะ ต่อมา ห้าหารสี่ ห้าคูณอะไรได้สี่มีไหม ไม่มีให้ใส่เลขศูนย์แต่เมื่อกี้สี่ตัวนี้ใช้หรือยังคะ ยัง ก็เอาสี่ไปทบกับตรงนี้เป็นสี่สิบห้า ห้าคูณอะไรได้สี่สิบห้า ห้าอะไรคะลูก อ่า ตรงนี้ครูเฉลยไปแล้วเนาะ ห้า เก้า สี่สิบห้า โอเคไหมคะ ดังนั้นคำตอบจะได้หนึ่งร้อยเก้า อ่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องของการหารไม่ลงตัวนะคะ เขาให้โจทย์มาดังนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า หาร เก้า เท่ากับช่องว่าง มีสองวิธีเหมือนกันก็คือเป็นการหารสั้นและการหารยาวนะ อ่า ใส่เหมือนเดิมเลย เครื่องหมายหารยาว ตัวหาร ตัวตั้ง อ่า ตัวแรกที่หารก็คือเลขอะไรคะ เจ็ด เก้าคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมลูก ไม่มีเนาะ ใช่ปะ ถ้าไม่มีเนี่ย เราทำไงคะลูก ก็ใส่เลขอะไรคะ ศูนย์ แต่ในนี้เนี่ยครูน่าจะไม่ได้ใส่ให้ อ่ะ คราวนี้มาดูกันต่อนะ อ่ะ พอเจ็ดไม่ได้ใช้ก็เอาไปรวมกับแปดเป็นเจ็ดสิบแปด และเก้าอะไรได้เจ็ดสิบแปด ใกล้เคียงก็คือเก้าคูณแปด เจ็ดสิบสอง เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง อ่ะ เอาสองอันนี้มาทำอะไรกัน เจ็ดสิบแปด มา มาทำอะไรกับเจ็ดสิบสอง อ่ะ ถูกต้องค่ะ นำมาลบกัน ลบกันเหลือ หก แล้วก็ทำไงต่อคะ ดึงห้าลงมา เก้าอะไรได้หกสิบห้า เอาใกล้เคียงนะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ใส่เจ็ดด้านบน ครูเคยบอกแล้วว่าตรงนี้เนี่ยให้พยายามทำยังไงคะลูก ให้พยายามตั้งหลักให้มันเป็นไงกัน ตรงกัน และเวลาข้างบนเนี่ยใส่ผลลัพธ์เนี่ยไม่ใช่ใส่ได้ทีละสองตัวไปยัดนะคะ ใส่ได้ทีละหนึ่งตัวนะ อ่ะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม หกสิบห้า ลบหกสิบสาม เหลือสอง แสดงว่าคำตอบข้อนี้คือ แปดสิบเจ็ด เศษสอง ต่อมานะคะ เป็นการหารสั้นบ้าง เหมือนกันโจทย์เหมือนกันเลย ก็คือ เก้า แล้วก็เครื่องหมายหารสั้น เจ็ดร้อยแปดสิบห้า วิธีหารก็หารเหมือนกันค่ะ ก็คือเริ่มที่ตัวแรก อ่า เก้า อะไรได้เจ็ดมีไหม เก้าคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมคะลูก ไม่มีให้ใส่เลข ศูนย์ ต่อมาเจ็ดตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเอามารวมกันเป็น เจ็ดสิบแปด เก้าอะไรได้เจ็ดสิบแปดมีไหมเอ่ย ไม่มีใกล้เคียงคือ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปด ลบกับ เจ็ดสิบสอง เหลือเศษคือ หก เอาหกมาไว้ข้างหน้าเลขห้าค่ะ เป็น หกสิบห้า ต่อมา เก้าคูณอะไรได้หกสิบห้า ไม่มีเอาใกล้เคียงก็คือ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า เจ็ด หกสิบสาม อ่ะ หกสิบห้า ลบกับ หกสิบสาม เหลือเศษคือ สอง โอเคนะคะ ดังนั้นคำตอบของเรา เจ็ดร้อยแปดสิบห้า หาร เก้า เท่ากับ แปดสิบเจ็ด เศษสอง นะคะ อ่า ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ครูมีการบ้านให้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ หน้าที่ เก้าสิบห้า และ เก้าสิบหก นะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ